สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ korra Channel กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดกันอีกแล้ว วันนี้เป็นในส่วนของ Infinix Smart ห้า นะครับ มือถือราคาประหยัดงบไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็มีขายทั่วไปนะครับ ตามศูนย์ต่างๆ แล้วก็ตามร้านตู้ตามห้างต่างๆ ก็มีขายนะครับ เรามาดูในส่วนของกล่องสเปคบอกอะไรบ้างนะครับ บนกล่องนะครับ กล่องจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ เด่นชัดชัดเจนเลยก็คือข้างล่างตรงนี้นะครับ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ สี่จี ความจำรอม สามสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็ระบบเสียงจะเป็นในส่วนของ ดี ที เอส นะครับ โอเค เรามาดูข้างหลังกล่องนะฮะ ข้างหลังกล่องก็มีสเปคคร่าวๆบอกนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ชัดเจนบอกว่า รอม สามสิบสอง แรม สอง นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เอามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นตัวแรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับ รองรับ สี่จี นะครับ แบต ห้าพัน นะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล นะครับ เป็น Dual Camera นะครับ โปรเซสเซอร์ก็จะเป็นของ MediaTek นะครับ เอ็ม ที หกเจ็ดหกหนึ่ง ดี นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับ หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus ด้วย แล้วก็มาเป็นลักษณะ Water Drop นะครับ ขนาด เอช ดี Plus นะครับ โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้ จะมี Face Unlock นะครับ แล้วก็ Fingerprint นะครับ กล่องก็จะบอกคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกล่องนะครับ อันนี้ผมลองแกะข้างในแล้วนะครับ ไม่ได้มีซีล ผมลองแกะดูคร่าวๆแล้ว แล้วก็เซตเครื่องคร่าวๆไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าข้างในมันแถมอะไรกันมาบ้างนะเปิดกล่องออกมา โอเค ก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ อันนี้ผมอย่างที่บอกว่าผม unbox ไปก่อนแล้วนะครับ ดูข้างในไปแล้ว ตัวที่ผมได้มาจะเป็นสีเขียวนะครับ จะมีสีเขียว จริงๆเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่ากล้อง จะจับเป็นออกเป็นสีฟ้าๆนะครับ สีของ Infinix เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวตัวนี้ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นสีออกสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ โอเค อันนี้ตัวเครื่องวางไว้ก่อน ข้างใน ข้างในกล่องที่แถมมานะครับ ก็จะเจอ เข็มจิ้มซิม คู่มือต่างๆ บัตรรับประกันต่างๆนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จก็จะเป็น เห็นไหมกล้อง อาวุธ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ สิบ วัตต์ ก็เป็นอะแดปเตอร์มาตรฐาน ตัวนี้ก็ยังจะเป็น สาย ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ยังไม่ใช่ Type C มีแถม หูฟังด้วยนะครับ มือถือราคา สองพันห้าร้อย แถมหูฟัง คุ้มนะครับ มีอะไรอีก มีฟรี อ่า มี อ่า เคสนะครับ มีเคสใสมาให้ แต่ว่าเคสเนี่ยคือเป็นเคสพลาสติกเลยนะครับ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็น อ่า เคสยางนะครับ เป็นเคสพลาสติกแข็ง แล้วก็สุดท้าย ข้างในก็จะมีฟิล์มใส มาให้นะครับ เรียกว่าครบเลยทีเดียว ซื้อมาไม่ต้องติดฟิล์ม ไม่ต้องเสียตังค์ติดฟิล์ม ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเคสเพิ่ม ก็ใช้งานได้ ถ้าคนไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ใช้งานได้เลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ใส่กล่องสักครู่ อ่ะ เอาละครับ มาดูกันที่ตัวเครื่อง นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยผมจะติดเป็นฟิล์มกระจกไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอาฟิล์มที่แถมกับตัวกล่องติดมานะครับ เป็นฟิล์มกระจก ติดไป นะครับ ด้านหลัง อย่างที่บอก เดี๋ยวผมลอกก่อน อ่า สเปคด้านหลังบอกอะไรบ้างนะครับ ถาดใส่ซิม ไม่ต้องจิ้มให้ดูเนาะ ข้างหลังบอกครบละ ก็จะเป็น สองซิม นะครับ นาโนซิม บวกกับ หนึ่ง ไมโคร เอส ดี card นะครับ ถ้าเกิดว่าความจำเครื่องไม่พอ สามสิบสองจิกไม่พอเนี่ยก็ เพิ่ม เอส ดี card ได้นะครับ ด้านข้าง ด้าน ด้านข้างขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี ปุ่ม บวกลบ เสียงนะครับ ปุ่ม power นะครับ ด้านล่าง ก็จะ เป็น รูไมโครโฟน พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ โอเค แล้วก็ ไมโคร ยู เอส บี นะครับ สายชาร์จเป็น ไมโคร ยู เอส บี แล้วก็ลำโพง มีอยู่หนึ่งข้าง นะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่อง ก็จะมีไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแค่ถาดใส่ซิม อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ข้างบนก็ โล่งๆ ไม่มีอะไร ผมไม่เห็น อืม ผมไม่เห็นรู ไมโครโฟนตัดเสียงตัวที่สองนะครับ น่าจะไม่มี อ่า ลอกฟิล์ม อ่า จริงๆตัวเครื่องเป็นสีเขียวนะครับ เขียวเลยนะครับ แต่ว่าในกล้องเนี่ยเอาจอเป็นสีฟ้าๆ จะทำไงดีให้เห็นสีเขียว อ่า จะเขียว จะเขียวกว่าที่กล้องเห็นแล้วครับ จะเขียวกว่า เป็นเขียวเลยแหละ เขียวค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็ตัวหลังเครื่องเนี่ยก็จะเป็น น่าเป็นพลาสติกนะ พลาสติกเงา มีลักษณะไล่เล่นลายลวดลายเป็น ตัว วี คว่ำนะครับ สวยเลย นะครับ กล้อง ที่เห็นเนี่ยคือทำเป็นลักษณะเหมือน เหมือนกล้องสี่ตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าก็จะมีกล้องเพียงแค่สองตัว นะครับ กล้องจริงๆก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้สองตัวครับ ข้างล่างก็จะทำเป็นลวดลายและเขียนว่าตัวเขียนว่า เอ ไอ อ่า ข้างในไว้ แล้วก็ทางด้านขวาข้างบนก็จะเป็นแฟลชนะครับ ถือว่า สองพันห้าร้อย ก็ทำมาโอเคเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู เมนูด้านไหนบ้าง หน้าจอใหญ่ทีเดียว หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus นะครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องมาแล้ว สีสันหน้าจอ อ่า โอเค ใน ในกล้องเห็นชัดอยู่ ผมถือว่าสดเลยนะ สวยเลย ความเป็น เอช ดี Plus ก็คือ อ่า ไม่ได้ดูว่าภาพแตก จนเกินไปสักเท่าไหร่ ถือว่าภาพ ที่ออกมาเนี่ย คือสวยใช้งานได้ นะครับ อืม นะครับ เห็นไหมสวยเลย ข้างบนก็เลื่อนเป็นเมนูลงมาตามปกติ นะครับ ตามเหมือนโทรศัพท์ทั่วไป อ่า สามารถจับภาพหน้าจอโดยใช้เมนูข้างบนได้ด้วย นะครับ โอเค การปัดก็เป็นปัดซ้ายปัดขวาเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเมนู อ่า จะเป็นพวกแอปต่างๆนะครับ มีประมาณนี้ ปัดจากข้างล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ อันนี้จะเรียงเมนูตาม การเรียงตัวอักษรนะครับ ทัชสกรีนก็ถือว่าลื่นนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ใช้ได้เลย นะครับ จอใหญ่ สีสวย ทัชสกรีนโอเค โอเค ต่อไปเรามาดูเมนูด้านในกันบ้างนะครับ Infinix Smart ห้า นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ย ตามสเปค อ่า ตามสเปคบอกว่าสามารถจับ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกด้วยนะครับ อันนี้ผมจับ สองจุดสี่ ไว้ นะครับ จะเห็นว่ามัน สามารถเห็น Wi-Fi ห้า จิกได้ด้วยนะครับ โอเค แต่ว่าสัญญาณอาจจะอ่อนไปหน่อยเพราะว่าตัวเราเตอร์อยู่ไกลนะครับ ก็จะเห็นทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า จิก ถือว่า โอเค บางแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ แบรนด์หลักๆเนี่ย ก็อาจจะรับ Wi-Fi ได้แค่ สองจุดสี่ ด้วยครับ บางรุ่นก็รับ ห้า จิกไม่ได้ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ต่อไป โอเค ที่เก็บข้อมูลนะครับ ที่เก็บข้อมูล อ่า แรมสอง นะครับ รอมสามสิบสอง อันนี้ผมใส่การ์ด ไม่ได้ใส่ไปเยอะอะไรมากมาย ใส่แค่แปดจิก ใส่เพิ่ม เอส ดี การ์ดเข้าไป นะครับ ดูรายละเอียดเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ข้างใน โอเค แรมสอง รอมสามสิบสอง นะครับ กล้องสองตัว ฟอนต์แปดล้านพิกเซล เรีย แปดล้านพิกเซล Dual Camera นะครับ กล้องสองตัว ซี พี ยู หนึ่งจุดแปด จิก เป็น Quad Core นะครับ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ หน้าจอเป็น เอช ดี Plus Android สิบ แต่ว่า Android สิบ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น Android สิบ อ่า Gold Edition นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมจับลองสัมผัสมาเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างจาก Android สิบ ทั่วไปเลยนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียง ผมถือว่าโอเค ลื่นไหลนะ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ แอปหลักๆโดยส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้เป็นแอปของ Gold Edition นะครับ จะเห็นว่าอย่าง YouTube เนี่ยก็จะเป็น YouTube ปกติ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูตอนตอนเปิดเครื่องเนี่ยใช้เฉยๆธรรมดาเนี่ยเราก็ เหมือน Android ปกติทั่วไปเลย แต่ว่ามันจะขึ้น Gold Edition อีตอนที่เราตอนที่เราสตาร์ท เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะเขียนว่า Android แล้วเขียนว่า Gold Edition อยู่ นะครับ แต่ พอเล่นไปแล้วเนี่ยรู้สึก ไม่ได้แตกต่าง จาก Android ปกติสักเท่าไหร่ คือไม่ได้แตกต่างเลยนั่นแหละนะครับ ปัดซ้ายก็จะมีแอปมีเมนู มาให้เลือก ขึ้นมานะครับ จับภาพหน้าจอทำความสะอาดล็อกหน้าจอโอเคถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว โอเคสีสันเป็นไงครับสีสัน ทัชสกรีน ใช้ได้เลยทีเดียว เครื่องนี้นะครับอย่างที่บอกราคาไม่แพงมาก ด้วยตัว ROM และก็แรมเอง สามสิบสอง จิกกับสอง กิก เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ผู้ใหญ่ใช้เล่นเฟซเล่นไลน์ตามปกตินะครับ สามารถใช้ได้ดี ผมมองว่า สามสิบสอง จิกเพียงพอไม่ได้ลงเกมหนักๆ ไม่ได้เล่นเกมอะไรเพียงพอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เพียงพอถ่ายรูปเยอะๆนะครับ ถ่ายรูปเยอะๆ ก็อาจจะไปเพิ่มเมม เพิ่ม memory นะครับเข้าไปได้นะครับ เพราะว่ารองรับอยู่แล้วใส่สองซิมบวกกับอีกหนึ่ง memory นะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวครับ ข้างหลัง สีอาจจะไม่ไม่เขียวสักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเครื่องจริงๆสวยเขียวนะครับ ลวดลายทำมาคือคือ เกินราคากับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ แหละนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปลองดู จับเครื่องจริงๆที่ที่หน้าช็อปต่างๆนะครับ เพราะว่าหาหาหาไม่ยากนะครับ เครื่องนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ก็จะเหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้โหลดเกมใหญ่ๆอะไรนะครับ ผมมองว่าตัว ROM สามสิบสอง จิกเนี่ยเพียงพอนะครับ หน้าจอสวยๆ หน้าจอใหญ่ๆ อ่านเฟซ อ่านไลน์ อ่านข่าวต่างๆ เหมาะสมนะครับ อย่างที่บอกตัว Android จะเป็น Android เวอร์ชันสิบ แต่เป็น Gold Edition แต่ว่าตัวแอปต่างๆ ก็สามารถโหลดแอปตัวจริงมาใช้ได้นะครับ อย่าง YouTube อ่าก็เป็นตัวเต็มนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากแอปปกติเลยนะครับโอเค อืม ครับ คุ้มค่าเลยทีเดียวแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ คุณ อ่า ลองไปต่อราคาตามร้านที่เป็นร้านตู้กระจกดูนะครับ ก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าอาจจะได้ของแถมเพิ่มเติมขึ้นมาก็ลองไปคุยกันกันหน้าร้านดูนะครับ ผมมองว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย ทอนสิบ บาทเนี่ยคุ้มค่า จอใหญ่ จอสวยนะครับ ชัดเจนดีนะครับ เหมาะอย่างยิ่งกับการให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ ให้เด็กๆ ลูกๆ ได้ใช้นะครับ เหมาะสำหรับเป็นเครื่องสำรองในกรณีที่เครื่องหลักเราไม่พร้อมใช้งานนะครับ ถือว่าเหมาะสมทีเดียว เอาละครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัย หรือว่ามีคำถามก็ฝากคอมเมนต์คลิปด้านล่างเอาไว้ ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ทดลอง อะไรที่มากกว่านี้ หรือว่าผมสามารถตอบได้ ผมจะเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปตอบไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง korra Channel เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันพรีวิวโทรศัพท์มือถือราคาไม่แพง เบื้องต้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวผมเข้าไป ดูแล้วถ้าผมตอบได้หรือว่าหาข้อมูลให้ได้ เดี๋ยวผมจะตอบไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ